ค่ะ cutechanel นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดเช้าวังเวียงค่ะ ประมาณ 9:30แล้วเวลาก็ตลาดก็จะเก็บแล้ว แต่ว่าอาหารเช้ายังไม่เก็บดีนะคะ นี่ค่ะมาหาร้านพี่คำไหลค่ะ อาหารน่ากินมากเพราะว่าคราวที่แล้ว cutechanel มาแล้วอร่อยมากเลยไอ้ที่ดำๆอ่ะพี่
อันนี้บอนเจ้าบอน
อร่อยมากเลยอันเนี้ย ติดใจอันเนี้ยค่ะเนี่ย บอนเหรอคะ โหอร่อยจริงๆเนี่ยเดี๋ยวขอยกหน่อย
ใบบอนมาดอง
เนี่ยค่ะใบบอนมาดองกินกับข้าวเหนียวนี่แซ่บแซ่บจริงๆ cutechanel กินแล้วติดใจอะติดใจในฝีมือพี่อะอันนี้อะไรนะคะพี่
อันนี้พริกมะเขือ
พริกมะเขือ
ตำแจ่วมะเขือ
นี่ก็น่ากินนี่กินกับข้าวเหนียวนะคะสุดยอดเนี่ยค่ะพี่คำไหล
น้ำพริก น้ำพริกคือ
น้ำพริกก็กินกับข้าวเหนียวเหมือนกันนะคะ
เจ้า
นี่ก็แกงพะโล้เหมือนบ้านเรานะคะอันนี้ก็เป็นไส้อั่วไส้
จะอ้วนควาย
กุนเชียง
<laughs> เรือเพีย
อันนี้เหมือนกันไหมคะพี่คำไหล
เจ้าปลาเจ้าปลา
อะไรนะคะ แจ่วปลาโอ้
เจ้าปลาดุก
น่ากินแจ่วปลาดุก
เจ้าไม้ดอง
อันนี้อะไรคะพี่
อันนี้ ยำหัวปี
ยำหัวปีค่ะอันนี้คือยำหัวปีนะ นี่ค่ะ อันนี้ผัด
ผัดหัวผักบัวใหญ่
ตับ ผัดอะไรนะคะ
หัวผักบัวใหญ่ใส่ตับ
อ๋อผักบัวใหญ่ใส่ตับ อันนี้หน่อไม้หมักเนาะ
ทำไมมัก
วันนี้ขายดีไหมพี่คำไหล
สวัสดีจ้า
ขายดีเก็บกี่โมงคะ
1 โมงแหละล้างเครื่องล้างของกับ
กลับแล้วผมคิดถึงพี่เขาเมื่อคราวที่แล้วมา ขอเบอร์ไว้เลยว่า <laughs> หาเบอร์ไม่เจอเดี๋ยวต้องไปเมมใส่เครื่องไว้
ใส่รหัสบ่ได้
งวดหน้ามาจะได้โทรหาพี่จะได้ไปเที่ยวบ้านไปดูวิธีทำกับข้าวได้ไหมคะ เดี๋ยวไปช่วยพี่เขาทำกับข้าวมาขายนะ ติดใจไอ้นี่แหละไอ้นี่ อร่อยมากนะคะแล้วพี่เขาก็ทำดูสะอาดสะอ้านขายดีด้วย
มันเจียวมะเขือเนี่ย
นี่ค่ะ ก็มีหลายร้านค่ะก็มีพวก ปลาย่างไก่ย่างอะไรพวกนี้นะคะ นี่ก็ห่อหมก เดี๋ยวหนูมานะพี่คำไหล นี่ค่ะ นี่ไก่ทอดนะคะ ไส้อั่ว ส่วนใหญ่ปลาที่ลาวเขาจะเป็นปลาเล็กๆกินพอคำ นี่ค่ะ ตับย่างตับหมูย่างอะไรพวกเนี้ย ปลาย่าง ตอนนี้ตลาดก็เก็บเริ่มจะเก็บแล้วไงก็เลยไม่ค่อยคึกคืนเท่าไหร่สบายดี ขายดีไหมคะ ก็ตลาดเช้าก็จะใหญ่นิดนึงก็มีพวกผักพวกหมูส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาอะไรเนี่ยนะคะ ค่ะ cutechanel พามาดูตลาดสดก่อนนะคะ ขายพวกของกินอะไรเงี้ย เพราะว่าคนเราตื่นมาก็ต้องกินก่อนแหละ เนี่ยค่ะ หมูทอดนี่ก็อร่อยเนี่ยทอดเนี้ยทอดแห้งกรอบ เดี๋ยวขอ ซื้อของกินก่อนแล้วเดี๋ยวไปถ่ายตรงจุดนู้นให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะคะ บรรยากาศที่ตลาดเช้าวังเวียง
ป่วย
นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้หนังวัวนะคะ หนังควาย นี่ค่ะ ปกติเราจะเห็นแต่หนังหมูนะ อันนี้คือหนังควายค่ะ นี่ค่ะ แปลกมากเลย เพื่อนๆ นี่คือหนังควายนะ กินกับ เหมือนกับกินกับ แคบหมูอะเหมือนแคบหมูบ้านเราอะไรเงี้ย แต่อันนี้คือแคบควาย
ซื้อไปก็ได้เอาไปก็ได้บ่เป็นหยัง
<laughs> อะไรนะคะ อ๋อ อย่างนี้ขายถุงเท่าไหร่พี่
5,000 กีบ
อ๋อ ไม่แพงด้วย นี่ หนังแคบควายค่ะ นี่เพื่อนๆดู คือตอนแรกเพิ่งจะเห็นเหมือนกัน เห็นอะไรถุงๆนึกว่าขนม
คือขนม
มันคือขนมนะคะ โอเค ค่ะ cutechanel นะคะ ก็เมื่อกี้ก็คือไปหาซื้อของกินในตลาดเช้าวังเวียง ก็คือนี่คือตลาดเช้าวังเวียงนะคะ ก็จะพื้นที่ก็จะกว้างพอสมควรนะคะ มีของขายหลากหลาย ด้านหน้านี่ก็คือพวกขายพวก ทองคำทองรูปพรรณอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนด้านซ้ายมืออ่ะก็จะเป็นขายพวกซิมโทรศัพท์แล้วก็ซ่อมโทรศัพท์อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนด้านทางขวามือตรงนู้นก็จะมีโทรศัพท์ขาย แล้วก็จะมีพวก ของชำประเภทพวกของใช้อะไรพวกครกพวกอะไรครกสากกระเบืออะไรเงี้ยค่ะ ด้านในก็จะด้านหลังสุดจะเป็นขายของสดขายพวกผักพวกปลาอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะบริเวณด้านเขาด้านนี่คือลานจอดรถ นะคะลานจอดรถก็กว้างอยู่แต่ว่าเสียเงินนะคะ เสียเงินน่าจะประมาณ 2,000 กีบหรือไงนี่แหละถ้าจำไม่ผิด ค่ะบริเวณหน้าตลาดก็วันนี้ก็จะเงียบนิดนึงเพราะว่าวันนี้ มัน 10 โมงแล้วถ้าช่วงเช้าก็จะคึกคืนนะคะ บริเวณด้านหลัง ตลาดเห็นภูเขาไหมคะเพื่อนๆโห ดูหมอกปกคลุมยอดเขาสวยงามมากเลย ไฮไลท์หรือว่า unseen จริงๆของที่วังเวียงคือ ภูเขาล้อมรอบเพราะว่าเมืองวังเวียงเนี่ยจะอยู่ในหุบในเหวหุบเขาอะค่ะเหมือนกับอยู่ในอ่างอะค่ะ เพราะว่ามีเขาล้อมรอบแล้วจะทำให้ อากาศเย็นตลอดเวลาอากาศจะไม่ร้อนนะคะ ค่ะ ส่วนเรือนพักเนี่ย ขั้นต่ำก็อยู่ที่ประมาณ500ถ้าเป็นโรงแรมก็1,000 บาทขึ้นนะคะตรงนี้ ก็มีของขายด้วยตรงนู้นขนมไข่ เดี๋ยว cutechanel จะเดินพาไปดูว่าตรงบริเวณด้านขวามือ มีร้านค้าขายอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้ ก็ วิถีชีวิตของคนวังเวียงนะคะ เมื่อกี้เจอพี่คำไหลพี่คำไหล ใจดีมากเลย นะคะ ก็คืออัธยาศัยดีให้ของกินมากินด้วย นะคะ คนลาวใจดีนะคะ อัธยาศัยดีใจดีมีน้ำใจ นี่ ร้านทองก็จะมีคนเฝ้าแล้วค่ะเป็นทหาร ก็จะมีปืนตั้งไว้เลยปืนใหญ่ๆ นี่ค่ะ ก็จะมีขายพวกนี้ค่ะเนี่ย ขายพวกเสื้อผ้าขายของใช้อะไรประมาณนี้นะคะ ทางเข้าก็เข้าได้ตรงนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยว cutechanel จะพาเพื่อนๆไป ชมรอบๆเมืองวังเวียงอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะค่ะ ส่วนใหญ่เป็นธรรมชาติแล้วเขาก็อนุรักษ์ พวก สัตว์น้ำด้วยนะคะ พวกปลาพวกอะไรไปจับส่งเดชไม่ได้นะคะ โดนจับนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยค่ะ เพราะมีของกินแล้วได้จากพี่คำไหลนะคะ ก็ฝากติดตาม cutechanel ด้วยนะคะ ฝากติดตามฝากแชร์ cutechanel ด้วยนะคะ